เพิ่นมักกินแต่ผักตั่ว แนวเพิ่นต้มปลาก็บ่ได้อีกเพิ่นก็เอาไว้ให้ผัวกิน ฮัลโหล กำลังกินข้าวอยู่กำลังกินข้าวอยู่ ได้แนวแซ่บๆลาบหมูทอดไข่ อ๋อกินข้าวอยู่กินข้าวอยู่ ยายนางนี่ดีตัวเราเฮ็ดกับข้าวให้กินมีฮอดทอดไข่ ข้าวอยู่ทอดไข่ยายนางเพิ่นก็บ่ค่อยกินเด้เพิ่นเอาไว้ให้หลาน เพิ่นบ่ค่อยมักดอกทอดไข่นั่น ลาบหมูนี่เรามาสิกินเราเอาไว้ให้ผัวกินแล้วดีคือหยังนี่ เออ แจ๋วแจ๋วคักอยู่แล้วเพิ่นคักอยู่แล้ว เนี่ยปลาเพิ่นก็บ่กินเด้ เอาไว้กินให้ผัวกินเด้ปลาส้มน่ะ มันมักกินแต่ผักตั่ว แนวเพิ่น ต้มปลาก็บ่ได้อีกเพิ่นก็เอาไว้ให้ผัวกิน เพิ่นบ่มักกินแนวของซั่นเพิ่นมักกินแต่ข้าวกับผักแหม พู้นน่ะของแนวเพิ่นหยิบผักกินป๊าดของแนวพู้นน่ะ โพดโพดกินข้าวกับผักยายนี่เก่งเก่งเก่ง